สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะแอ๊บอ่องออหมูนะเจ้า แอ๊บแบบเมืองเมืองเฮานี่แหละเจ้า ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดเนาะ วันนี้เราจะลาบลิ้นหมูใส่ไปตวยนะเจ้า ตัดความเลี่ยนของสมองหมูนะเจ้า ถ้าไผบ่มีลิ้นหมูก็ใช้เป็นหมูสับก็ได้นะเจ้า ใช้ได้เหมือนกันนะเจ้า เอาลิ้นหมูมาลาบให้ละเอียดแฮะก่อนนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปหั่นใบมะกรูดนะเจ้า หั่นซอยเป็นฝอยๆเนาะ อ่า แอ๊บอ่องออนี่ขาดใบมะกรูดบ่ได้นะเจ้า เพราะว่ามันจะดับความคาวได้ดีนะเจ้า ไปหน้าเตากันได้เลยเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า พริกแกงลงไปคั่วเนาะ อันนี้เป็นพริกแกงเมือง พริกแกงเหนือเฮานี่แหละเจ้า ผัดคั่วจนหอมนะเจ้า หอมได้ที่แล้วเฮาก็จะใส่ไอ้ลิ้นหมูสับลงไปก่อนนะเจ้า ลิ้นหมูสับสุกยากเนาะ จะใส่ลงไปผัดเหียก่อนแล้วค่อยตามด้วยสมองหมูนะเจ้า อ่า แอ๊บอ่องออสูตรแม่นี่ก็จะเอามาผัดมาคั่วให้สุกเหียก่อนนะเจ้า แล้วค่อยเอาไปห่อใบตองแล้วก็ย่างไฟนะเจ้า ถ้าไผจะแบบ อ่า แอ๊บลวดก็ได้นะเจ้า แต่จะใช้เวลานานเนาะ ปรุงรสเพิ่มเติมนะเจ้า ใส่รสดีลงไป ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยนะเจ้า เพิ่มความนัวของรสชาติเนาะ ในส่วนของพริกแกงเราก็มีผงชูรส ผงนัว เกลืออยู่แล้วนะเจ้า แต่อันด้วยปริมาณวัตถุดิบมันนักเนาะ เราก็มาปรุงเพิ่มนะเจ้า กลัวมันจางไปเนาะ อันนี้ก็ใส่สมองหมูลงไปนะเจ้า เฮาก็เดี๋ยวเราก็จะผัดจะรวนสมองหมูให้สุกเหียก่อนนะเจ้า สมองหมูสุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะตามด้วยต้นหอมผักชีนะเจ้า เวลาผัดให้สุกและเรียบร้อยแล้วเอาไปห่อนี่อุ่นใจนะเจ้า แอ๊บกำเดียวก็ได้นะเจ้า อันนี้ต้นหอมผักชีใบมะกรูดนะเจ้า มาผัดมาคั่วด้วยกันเลยเนาะ อ่ะสักกำก็เดี๋ยวเราก็จะปดพักให้เย็นแล้วก็จะห่อใบตองนะเจ้า วิธีแอ๊บสมองหมูง่ายๆ อันนี้เป็นสูตรของแม่เนาะ เอามาคั่วมาผัดเนี้ยก่อนนะเจ้า อ้าว เอาสมองหมูพักให้เย็นนะเจ้า แล้วก็มาใส่ใบตองนะเจ้า วิธีห่อก็ง่ายๆนะเจ้า ห่อใบตองเนาะ จะห่อนักห่อน้อยก็แล้วแต่นะเจ้า ความชอบ ความมักความชอบของแต่ละคนเนาะ อันนี้แม่จะห่อใหญ่สักน้อยนะเจ้า ห่อกินเองไม่ได้ห่อขายนะเจ้า เน้นห่อใหญ่นะเจ้า อันนี้ใบตองกล้วยป่าเนาะ ช่วงจะยาวนะเจ้า ถ้าใบตองกล้วยใต้หรือกล้วยน้ำว้านี่ ไอ้ช่วงตองมันจะ ความยาวของใบตองมันจะสั้นนะเจ้า อันนี้ห่อง่ายเนาะ อันนี้ก็เคาะๆให้มันแน่นเหียก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาไม้กลัดกลัดนะ ก็เป็นที่เรียบร้อยในส่วนของห่อที่หนึ่งนะเจ้า อันนี้เต็มกะละมังเลยนะเจ้า น่าจะได้หลายห่ออยู่เนาะ อ่ะก็จะแบ่งพี่ชายด้วยนะเจ้า แอปเผื่อ แอปเผื่อนะ <laughs> อันนี้ก็สองบ้านนะเจ้า ก็คือแม่ก็ทำกับข้าวแล้วก็เผื่อพี่ชายไปด้วยเนาะ เขาไปไร่มานา อ่า กลับมาค่ำมามืดก็จะมีกับข้าวกับปลาให้นะ พี่ก็แวะเอานะเจ้า บ่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะเจ้า แต่บ้านใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันนี่แหละ เออ อันนี้ก็มบซ้ายมบขวานะเจ้า เคาะๆสักหน่อยหนึ่งนะเจ้า วิธีห่อใบตองของแม่นะเจ้า <laughs> ห้าวสักน้อยหนึ่งเจ้า บ่ค่อยละเมียดละไมเต้าใดเนาะ เวลาเราห่อขายเราจะห่อน้อยๆงามๆนะเจ้า อย่าห่อกินเองห่อจะได้ก็ได้นะเจ้า เพราะว่าเอาไปย่างสุกเรียบร้อยก็ต้องใส่จานเหมือนกันนะเจ้า <laughs> อันนี้ก็มาย่างไฟนะเจ้าได้สี่ห่อเนาะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าหน้าตาแอ๊บอ่องออถ้าสุกแล้วจะเป็นจะใดนะเจ้า อันนี้ก็หอมหอมหอมซอดๆเลยนะเจ้า หอมทะลุจอก็ควันออกกุ่นๆเลยล่ะ อันนี้ก็หน้าตาแอ๊บอ่องออเฮานะเจ้า เทใส่จานนะเจ้า เนี่ยถ้าใช้ไฟกลางๆนะเจ้า ถ้าบ่ใช้ไฟกลางมันจะแห้มนะเจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ลำขนาดนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะ เมนูทำกับข้าวกับปลานะเจ้า